เสียนว่ามือละตีมามามาเฮาเอง
ถ่ายไปเลยเกินก็ถ่ายเอา
เอา
กดแล้วเอาไหมไหมเฮ็ดไหม
ก็ดับไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยว
พิพิธภัณฑ์ จานเสา
เจดีย์พิพิธภัณฑ์ยังไง
นะครับผม
พระอาจารย์เสา
ผมครับเปรม
ดนุชศรีโล
บอกเชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวบอกเชิญชวนพี่น้องมาเที่ยว
นี่นะครับ ไอเตี้ย โปรดเปิดเชิญชวนมาเที่ยวแถวนี้นะครับ นั่นครับ ปีศาจหมูภาพที่เห็นเมื่อกี้หมูชัดๆ
เอ่อถ้าไผมาเที่ยวนี่ครับ
งั้นจบแค่นี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวผม
ก็ได้เนี่ยย่างไปเลย พอย่างกับว่า
ตอนนี้กำลังเดินทาง
โปรโมทโปรโมทอย่างเดียวโปรโมทลูกเดียว
ค่ะ
ทางทางมาจาก
ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับนะครับ
ฝั่งประมาณสองกิโลครับขี่มานำเรือ
ตอนนี้กำลังเดินทางกลับครับ เทียบเป็นไมล์กิโลเมตรก็ในไมล์ทะเลก็ประมาณสัก สองถึงสามไมล์ทะเลครับ นิดเดียวครับใช้เวลาเดินทางประมาณสัก ยี่สิบนาทีเศษๆได้
บ้านต่างด้วยต้นตะเคียน
นี่เหยียบเน้นๆ
สามสี่เกาะ
บิดหนักๆ ใส่แรงๆ
มีสามสี่เกาะให้เพิ่น
เขาเขาจิเขาจิพิมพ์ว่าชื่อว่าวัดดอนธาตุไว้ ยามเขา YouTube ตัวไปลงกดเบิ่งได้หลายเลย นี่ก็คือผู้ท่องเที่ยวครับ อ่า นักท่องเที่ยวจากต่างถิ่น
คนหลั่งไหลมาตั้งแต่เช้าตอนเย็นครับ
ลงยูทูบ นะครับนะครับ
อ๋อ
เป็นเสาไฟฟ้านะครับหนึ่งเสาไฟฟ้าภาพที่เมื่อกี้
เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือให้ขี่ดีกว่า
เตี้ยจะเป็นคนขี่เรือนะครับปักสีเสื้อสีฟ้าหน้าหักๆหน่อย
อ้าว
สิวเยอะๆ แต่ตามตรง เตี้ยโหดหมดเลย วันนี้ลง ยูทูบ นี่
ครับ
พัฒนา
แล้วน้ำมันลงไปมัน เจะไปเผยแพร่ทางเน็ต
ไอ้หยาบไอ้มึน
ไอ้หยาไอ้หยา
นี่ครับลูกน้องผมครับ
โอ้หน้าก่อนตีนโหด พี่ก็สิบ่ว่าดอก
ชื่อไงชื่อไง ของแท้ครับของแท้ของแท้
รีวิวปลอม ท้ายท้ายท้ายรูปหน่อย ครูบายลง ยูทูบ จุบ่ครับ อยากลง ยูทูบ จุบ่ครับ
โปรโมทท่องเที่ยวจาน
ให้พิมพ์ว่าวัดดอนธา